ทุกคนมีใครรู้จักดอกข้าวสารกันบ้าง ไปเก็บกันจ้า
มันตัดน้ำหนักแล้วเนาะ
ขี่มอไซค์ไปนะ นี่ต้นมันนะทุกคน ดอกมันจะขาว
มีงู
ให้กิน
อ้าวเหรอ
ๆ มันจะมี
อุ้ยงู
ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะ นี่ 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 ได้แล้ว แวะเก็บพริกสักหน่อย ตำน้ำพริกนะ
แวะเก็บพริก
ถั่วฝักยาว สโหน่
ค่ะ
นี่ ชะอมสักหน่อย เอาไปทำไข่เจียวชะอมนะ ตั้งน้ำมันแล้ว ทอดปลา
ว้าว
ว้า อันนี้เด็ดคั่ว เจียวไข่กันนะ น่ากินไหม นี่ไง ดอกสโหน่ผัดน้ำมัน
ก็ต้องงี้แหละ
เสร็จ นี่สีสวยมากเลยทุกคน
ผัด
นี่เลยทุกคน พระเอกของเรา ดอกข้าวสาร ตามน้ำพริกกันนะนี่ผงปิดชีพ
ผงนัวหน่อย
กะปิ กุ้งเคย
ได้ดี
น้ำตาลทราย
มะนาว
โขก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  น้ำตาลปี๊บหน่อยนึง บีบมะนาวลงไป โคเลโคเล ตักใส่ถ้วยจ้า
นี่ ใส่ปลาด้วย มาแล้วฉันใส่แล้วจะต้องมาแกะกินด้วย
กลัวปวดมือ
อืม
เป็นไงอร่อยมาก
กลิ่นมัน หอมหอม
อืม หวานหวานหอมหอม